ที่เอาปลาไว้นะครับปลากด กับปลาดุกลงนะครับ ก็จะทำกระชังไปลอยน้ำ ก็มีกระชัง2อัน2ผืน นะครับ กระชังก็กระชัง2 คูณ 4เฮ้ยไม่ใช่ น่าจะ2 เมตร 50คูณ5คูณ4 เมตร ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ นะครับ กระชังถ้าเป็นกระชังแบบผืนเดียวเนี่ยมันจะทนกว่าแบบนี้นะ แบบเย็บต่อมันก็จะ ไม่ค่อยอันนี้ ก็ปลาทั้งหมดกี่ตัวนะ 2,000 ปลากด 1,100ใช่ไหม ปลากด 1,200ปลาดุกอีกนะครับผมบิ๊กอุยเป็นบิ๊กอุยนานะครับบิ๊กอุยนา ผสมนะ นาผสม 80% ก็2กระสังทีนี้เราก็จะเอา ไอ้แกลลอน มาใส่ ลอยน้ำนะครับลอยน้ำ เดี๋ยวไม้อยู่ในน้ำมันก็ตรงมันเองนะครับ ความยืดหยุ่น
บ่ตรงทางมัน ใหม่มันบ่ตรง ต้องใหม่ป้อง อะไรเงี้ยด้วยใหม่
การทำกระชังปลานะครับกระชัง ใส่ปลากดเราต้องขุนต้องบริบาลให้มันใหญ่ สักเท่าหัวแม่มือก่อนแล้วค่อย รอให้ไอ้ ฝนหมดฝนก่อนเพราะน้ำเรามันท่วมบ่ออยู่นะครับ น้ำท่วมบ่ออยู่ก็เลยต้อง รอให้น้ำแห้งลงไม่ท่วมบ่อก่อนแล้วถึงจะ ได้ช่วงปล่อยออก นะครับไว้กิน หน้าแล้งปีใหม่อะไรทำนองนี้สงกรานต์เนาะ ไว้กินช่วงสงกรานต์ ปลาก็จะโตพอดีแหละ จะได้ระดับ ประมาณเท่าลำไผ่อย่างเงี้ย10 ตัวโลเนี่ย ประมาณนี้ เพราะปลากดมันจะ <coughs> ไม่ค่อยใหญ่มากนะครับ ปลากด ปลาเนื้ออ่อนต้มยำแซ่บครับ ของกิน ภาษาบ้านๆนะครับโอเคครับผม ทำกระชังก่อนครับ